สวัสดีครับชาวลัคนาธนูคลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายไตรมาสแรกของปี 69 มกราคมกุมภามีนาคมของปี 69 แล้วนะครับขึ้นปีใหม่แล้ว มาดูภาพรวมกันก่อนของชาวลัคนาธนูนะครับเป็นช่วงที่ท่านต้องกลับมาเน้นทำงานเป็นทีมต้องฟังเสียงจากผู้ถือหุ้นต้องปรึกษาทีมนะครับ ปรึกษาผู้เกี่ยวข้องปรับตัวเข้าหาคนรักทำอะไรก็ต้องคุยกันก่อนทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้เต็มที่นะครับทำอะไรต้องปรึกษากันก่อนนะฮะ ต้องวางตัวให้เป็นนะครับ ส่วนเรื่องงานนะครับ ภาพรวมนี่มกราคมกุมภามีนาคมจะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับทั้ง3ไตรมาสเรื่องงานในเดือนมกรา กุมภามีนา3เดือนเหมือนกันของครับปี69การงาน จะกระท่อนกระแท่นหน่อยนะครับเดินหน้าไม่ได้เต็มที่ต้องฟังเสียงจากผู้เกี่ยวข้องนะครับฟังเสียงจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมหุ้นต้องรอทีมให้พร้อม นะครับ การงานเดินเดินหยุดหยุดนะครับต้องรอเหตุปัจจัยต่างๆเรื่องงานเนี่ยขอให้เข้าใจหน่อยว่าการทำงานของท่านน่ะ มันเป็นอย่างนี้ก็จริงแต่ว่า อยู่ที่ว่าท่านน่ะสามารถผสานมันได้แค่ไหนถ้าท่านสามารถ เจรจารอบทิศหรือประสานงานได้เร็วนะครับมันก็จะเคลื่อนตัวไปได้ดีและเร็วขึ้นนะครับ มันมีปัญหาก็จริงแต่ว่าถ้าคนทำงานแบบนี้เป็นน่ะทำงานแบบหลายๆฝ่ายผู้เกี่ยวข้องหลายๆฝ่ายเก่งหรือเป็นเนี่ย มันก็จะดีก็จะเร็วนะครับไม่ใช่ทุกคนนะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะโอเค เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินในเดือนมกราคมปี69เนี่ย จะมีเงินเข้ามาหลายทางนะครับ ต้องจัดการอย่างเหมาะสมในแต่ละทางนะครับมิเช่นนั้นอาจจะเสียหายหรือตกหล่นได้มา ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับไม่ว่าจะมาจากการช่วยเหลือได้จากโปรเจกต์ใหม่ได้จากบุตรบริวารจากงานจากส่วนแบ่งแต่ก็ต้องระวังเรื่องการหยิบยืมนะครับการลงทุนการเข้าสังคม การ อาจจะถูกหลอกเรื่องเงินบ้างนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี69เรื่องเงินนะครับระวังเสียเงินจากบุตรหลานบริวารหลอกเงินนะครับ เดือนนี้รายรับได้ไม่มากเท่ากับเดือนที่แล้วแต่รายจ่ายมีเรื่องรายจ่ายเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านรถข้าวของซะส่วนมาก ในเดือนมีนาคม ปี69การเงินจะเน้นใช้จ่ายในครัวเรือนแต่เดือนนี้จะเน้นสร้างฐานะเป็นหลักนะครับมีโอกาสที่ท่านจะตัดสินใจซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ นะครับเรามาดูเรื่องความรักความรักเนี่ยไตรมาสนี้ความรักจะเป็น ตัวเองไม่ได้เต็มที่นักนะครับต้องรับฟังอีกฝ่ายด้วยนะครับมาเดือนมกราคมปี69ความรักนะครับคนมีคู่ท่านมักจะ กับคนรักมักช่วยเหลือกันทำมาหากินนะครับเพราะรายจ่ายในบ้าน ส่วนคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจจากการทำงานนะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมปี69 2เดือนเลยนะ ความรักคนมีคู่มักเข้าสังคมกับคนรักนะครับส่วนคนโสดจะมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจจากเพื่อนหรือเพื่อนแนะนำนะครับหรือการเข้าสังคมนะครับอ่ะเรามาดูไพ่กันไพ่ท่านน่าสนใจมากนะครับไพ่เขาแนะนำบอกท่านว่ายังไงไพ่ท่านได้มานาลมุนี นะครับไพ่นาลมุนี นาลมุนี นะครับ นะฮะนาราย นาลมุนีลักษณะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่นักเจรจาทอบทิศนักประสานงาน นะครับ ตำนานเล่าว่าถ้าที่ใดมีเรื่องที่นั่นมีนาละนะครับนารายนารายถ้าที่ไหนติดขัดที่ไหนมีปัญหานาละจะโผล่ไปที่นั่นและนาละจะประสานงานกันเทพองค์นั้นองค์นี้ ทีมนั้นทีมนี้ แล้วก็เกิดการที่แบบคุยกันต่อรองกันประสานงานกันให้เกิดการช่วยเหลือกันที่ติดขัดมีอะไรไปก็ทำได้ง่ายนะครับไพ่นารามุนีเขาบอกว่ายังไงว่าง ไพ่เขาแนะนำว่า ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยนะครับถ้าเป็นด้านครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์คนทำงานเบื้องหลังหรือใช้การประชาสัมพันธ์จะดีมากนะครับการงานจะเน้นการเขาเรียกบอกเป็นนักประสานรอบทิศแบบตามไพ่นี้เลยนะครับ ติดต่อสื่อสารประสานงานกันทำให้ที่ต้องรอก็ไม่ต้องรอไอ้ที่ติดขัดก็ง่ายขึ้นนะครับรอฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ เขาเรียกว่าเป็นไพ่บูรณาการให้ทำงานเป็นทีมกัน ทำให้เกิดการทำงานที่สอดคล้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมหุ้นส่วนก็ดีนะครับ การงานจะเป็นลักษณะนี้นะ ให้ใช้ ให้เป็นนักเจรจาทอบทิศเป็นนักประสานงานเป็นเขาเรียกว่า เป็นทูต ประมาณนั้น นะครับส่วนเรื่องเงินก็ได้จากการเจรจาได้จากการทำงานเป็นทีมเหมือนกันได้จากการประสานงานได้มานะครับ ได้จาก ใช้วาทศิลป์ในการดิวการติดต่อกันไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนซัพพลายเออร์อะไรทั้งหลายแต่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้จากนี่แหละลักษณะการ เป็นนัก เขาเรียกว่าประสานรอบทิศ ประสานรอบทิศนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับน่าสนใจมากถ้าคนมีคู่เนี่ยความรักเขาบอกว่าดีนะ ความรักจะเป็นช่วงที่ไม่น่าเบื่อเลยสำหรับคนมีคู่นะครับ เพราะว่าท่านก็เป็นคนแบบเนี้ยประสานรอบทิศเป็นคนเจรจาเป็นคนแบบปรึกษาก่อนยอมปรับตัวเข้าหาเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยความรักก็จะไม่น่าเบื่อนะครับเป็นช่วงที่ท่านเอาอกค่อนข้างจะเอาอกเอาใจคนรัก ใช้การแบบว่า ใช้การประสานรอบทิศเนี่ยใช้ความในการ สร้างความสัมพันธ์ในความรักนะครับส่วนคนโสดก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับกรณีคนโสดจะมีคู่ยากหน่อยนะฮะคนโสดเนี่ยด้วยความเป็นคนอย่างเงี้ยมนุษยสัมพันธ์ดี คือออกแนวคนโสดเนี่ยจะพูดไปเรื่อยเตาะไปเรื่อยอ่ะ นะฮะมนุษยสัมพันธ์ดีคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครสักทีนะครับ เคยมีคนถามผมว่าทำไมคนโสดถึงเจ้าชู้นะครับผมก็ตอบไปว่าถ้าโสดแล้วไม่เจ้าชู้อ่ะ ตอนโสดไม่เจ้าชู้จะให้ไปเจ้าชู้ตอน ไปเจ้าชู้ ตอนมีเมียแล้วเหรอหรือตอนมีคู่แล้วค่อยเจ้าชู้เหรอถูกไหม ดังนั้น ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่เจ้าชู้นะครับแค่ขี้หลีเฉยๆนะครับ ขอให้โชคดีครับชาวลัคนาธนูนะครับ ไพ่แนะนำท่านมาแล้วนะครับ มันมีแค่ตรงนี้แหละที่ต้องประสานงานต้องมีติดขัดมั่งชะลอมั่งหรือต้องใช้เหตุปัจจัยแต่ถ้าท่านสามารถเป็นคนรับมือสถานการณ์ได้เก่งนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนั้นดีหมดนะครับชาวลัคนาธนู